มาดูนี่กัน อันเนี้ยชอบมากมากที่สุดเลย เห็นไหมว่า ระหว่าง อะไรเก่ากว่ากัน นี่ เนี่ย ลพบุรี เนี่ยลพบุรี แล้ว แบบนี้ สุโขทัย เอ๊ะ อัน อันไหนสุโขทัยไหนลพบุรีวะ <laughs> เออ เพื่อนๆดูดิ องค์ไหนสุโขทัย องค์ไหนลพบุรี นะครับ นี่ แบบนี้ไม่มีไม่มีก็ต้องห้าหมื่นนะ นะครับ สภาพไม่หักไม่บิน นะ อ่า สภาพเดิมๆอย่างเงี้ยไม่มีไม่มีก็ห้าหมื่นละ นะ เพราะอะไรอ่ะ เพราะว่าเก่าหายากสวยสมบูรณ์ ใช่ไหม อ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันใหม่ชัดๆอีกทีหนึ่งเนาะ เนี่ย เนี่ย นี่คือ พระในตำนานนะ พระโบราณหายากจริงๆนะ พระร่วงนั่งหูยานเนี่ย แม่มองไม่เห็น แสงไฟไม่พอ เขาดูยังไงอ่ะ จะอธิบายไง ก็ ก็ดูความเก่าได้ใช่ไหม อ่า ความเก่าสนิม แล้วถ้าพระเอาไปล้างมันจะเกิดเก่าแบบนี้ไหม อืม ไม่รู้สิ ต้องทำดู ใช่ไหม คือถ้าอยู่กับเราเนี่ย ไม่แท้หรอก แต่ถ้าเปลี่ยนมือปุ๊บเข้าไปอยู่ในตู้ในกับเซียนใหญ่นะ กับคนที่มีอาชีพขายพระมา ยี่สิบสามสิบ ปีนะ โอ้โห องค์นี้เนี่ยมาหน้าใหม่ของวงการ หายากมากเลย อ่า เห็นไหม อ่า เนี่ย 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 ใช่ไหม หน้าใหม่ของวงการเลยนะครับ นี่ กับองค์นี้ อะไรลพบุรีอะไรสุโขทัย หรือว่า ผมว่าเนี่ย ลพบุรี แล้วความแตกต่างระหว่างลพบุรีกับสุโขทัยต่างกันตรงไหนเออ นี่ คือตอนนี้เนี่ยผมชอบชอบพระเนื้อชินกุเก่าอย่างเงี้ย อย่างไม่มีไม่มีก็ห้าหมื่นอ่ะเนี่ย ถ้าเราดูเป็นเล่นได้เราก็หา หาเก็บได้ นะครับ คือไม่มีใบเซอร์ แต่ดูเป็นไหม ดูเป็น แล้วใบเซอร์มันจำเป็นยังไงใบเซอร์มันใช้ประกอบการขาย นะครับ คือถ้าไม่มีใบเซอร์แต่ คุณเข้าใจความเป็นพระแท้คุณดูเป็นแล้วอ่ะ คุณจะต้องการใบเซอร์ไหม ใช่ไหมคุณจะส่งประกวดไหมใช่ไหมคนดูเป็นเท่านั้นแหละเขาถึงจะกล้าตัดสินใจกล้าที่จะซื้อใช่ไหม ส่วนคนที่ดูไม่เป็นเขาก็จะซื้อใบเซอร์ ใช่ไหม ก็โดนเข้าไปอีกนะ โอเคนะครับ วันนี้ ไปแล้วสวัสดีครับ